เรื่องของภาษากับเสียงในหัวนะครับ ปกตินะครับ เราทุกคนใช้ภาษาเป็นเครื่องบ่งชี้ สิ่งที่เราได้เคยเรียนรู้ แล้วก็มีประสบการณ์มา เราใช้ภาษาเป็นเครื่องมือในการจดบันทึก แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนะครับ คนต่างจากสัตว์ตรงที่คนมีภาษา ดังนั้นประสบการณ์ในอดีตของผู้หลักผู้ใหญ่ ประสบการณ์ในอดีตของหลายๆคนที่ถูกบันทึกผ่านภาษา ก็เป็นประโยชน์ให้เราได้เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และนำมาใช้ประโยชน์ได้ในทันทีนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ในความเป็นเดรัจฉานหรือความเป็นสัตว์เนี่ยเขาไม่มีแบบที่คนมีนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือ ภาษาเป็นเพียงแค่เครื่องบ่งชี้ ภาษาไม่ใช่ความจริงนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือถ้ามีเด็กคนหนึ่งเกิดมาตาบอดตั้งแต่กำเนิด ถามว่าเราจะอธิบายสีแดงให้กับคนตาบอดโดยกำเนิดได้อย่างไร ยังไงเขาก็ไม่สามารถเข้าใจได้ เพราะเขาไม่มีประสบการณ์ แต่วันหนึ่งถ้าเรารักษาให้เขาตาหายบอดได้ แล้วเราบอกเขาว่านี่สีแดง เสียงที่บอกว่านี่คือสีแดงก็จะถูกบันทึกไปพร้อมกับภาพที่เขาเห็นนะครับ เรื่องของภาษาถ้าเราไม่เข้าใจ ภาษาก็จะเริ่มสร้างกับดักทางชีวิตให้กับเรานะครับ ก็คือเสียงในหัว เราคิดชั่วจิตใจเราก็เสื่อมโทรมตามมันไป เราคิดดีจิตใจเราก็ดีตามมันไป แต่ถ้าเรารู้ว่าเสียงในหัวทั้งหมด เป็นเพียงแค่สมมุติ เป็นเพียงแค่เสียงสะท้อนของความทรงจำในเรื่องของภาษา แล้วเรามีความชาญฉลาดในการบริหารจัดการหรือใช้ประโยชน์กับมันได้ ชีวิตเราก็จะได้มีความสุขที่แท้จริงนะครับ สาธุครับ